ประมาณยี่สิบห้านาทีนะ ก็เราวันนี้เป็น สมมติว่าเป็นวันช่วงท้ายๆของการเข้ารีทรีต แล้วก็จะ ได้เห็น ถึง อำนาจของความ รู้สึกกับความไม่รู้สึกเนี่ยมันต่อสู้กันตลอด อำนาจของความ คิด และอำนาจของความรู้สึกตัว อำนาจของความเคยชินและอำนาจของความ มีสติ ซึ่งถ้าเราไม่เป็นผู้ปฏิบัติหรือปฏิบัติมาน้อยเนี่ยก็จะไม่เห็นสภาวะ การต่อสู้ของของสภาวะทั้งสองเนี่ย ซึ่งมัน เป็นอะไรที่มีคุณค่ามหาศาล สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ว่าเราจะต้องเข้าใจใช้มัน นะ ถ้าหากว่า เรามีสิ่งนี้ทำสิ่งนี้มามากเราใช้ไม่เป็น ก็เหมือนเศรษฐีที่หาเงินมาได้ตลอดชีวิตแต่มีความทุกข์ตลอดชีวิตแล้วก็ตายทิ้งสมบัติเอาไว้ในโลกนี้ ซึ่งต่างคนกับคนมีเงินไม่มากแต่บริหารจัดการเป็นเขากลับมีความสุข กว่าเศรษฐีที่มหาศาลอีก เพราะฉะนั้นใน ส่วนของทรัพย์ภายในคือเรื่องอริยทรัพย์นี่ก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องประกอบให้เป็นเพราะในส่วนรูปธรรมนามธรรมเนี่ยในแง่ของกฎกติกาของมันไม่ได้ต่างกัน แต่ในแง่ของรูปลักษณะเนี่ยมันอาจจะต่างกันอันหนึ่งเป็น รูปธรรมอันหนึ่งเป็นนามธรรม แต่กระบวนการการเจริญเติบโตการบริหารเนี่ย มันก็คล้ายๆกัน อย่างโภคทรัพย์เนี่ย กูโยมจะหาโภคทรัพย์มาได้ขนาดนี้โยม ใช้สติปัญญาไปเท่าไหร่ใช้ความอดทนไปเท่าไหร่ใช้ความพยายามไปเท่าไหร่ความรู้ไปเท่าไหร่เนี่ย จึงเต็มไปด้วยกฎกติกาที่ละเอียดประณีตถึงจะสามารถ หารวบรวมทรัพย์สมบัติขึ้นมาได้ ถามว่าเรามีความสุขไหม ความสุขสุขทางกายทางใจทั้งสองด้านตลอดเวลาไหมหลังจากที่เรารวบรวมสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็ตอบไม่เต็มปากความสุขทางกายเองบางครั้งเราก็ต้อง ถึงเวลากินไม่ได้กินถึงเวลานอนไม่ได้นอนบางครั้งก็ต้องเจ็บป่วย บางครั้งก็เกิดความ ขัดแย้งอะไรต่างๆถ้าเราสำรวจดีๆมาเนี่ย ความสบายทางกายเนี่ยมีได้ในบางคราว ความสบายทางจิตนี่แทบจะถามหาไม่ได้เลยนะถ้าเราสังเกตให้ดี สิ่งเหล่านี้เราต้องตั้งข้อสังเกตเพราะเนื่องจากเราเป็น ชีวิตอันสูงสุดคืออุดมเพศมนุษย์ได้ถือเป็นอุดมเพศ เพราะฉะนั้นสิ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นไปเป็นมา ไม่ใช่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเหมือนกับสภาพทั่วไป ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้เนี่ยเราแทบจะไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้เลย แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้ว คนที่มีศรัทธาที่เชื่อฟังคำสอนของท่านและนำโน้มนำคำสอนของท่านมาประพฤติปฏิบัติถึงจะเกิดสติปัญญาเห็น สภาวะเหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งมาเสียดาย มนุษย์ในโลกนี้ที่มีสติปัญญาบางคนมีบรรพบุรุษสั่งสมสติปัญญาถ่ายทอดมาสั่งสม อะไรต่างๆให้มาเนี่ย แต่ว่าไม่สามารถเอาสติปัญญานั้นมาใช้ให้ พัฒนาทางกายทางใจให้ถึงจุดสูงสุดของ ของชีวิตที่มนุษย์ควรจะได้ แต่เราเอาไปใช้ในด้านเดียวคือด้านรูปทั้งหมดและด้านนาม บางคนนี่ ใช้ด้าน โภคสมบัติไปในทางที่ไม่ถูก กลับเป็นการใช้โภคสมบัตินั้นไปทาง ขุดหลุมของอบายภูมิฝังตัวเองก็ให้เกิด จากภูมิชั้นสูงเนี่ยจากเกิดมาเคยเป็นพรหมเป็นเทวดามาเป็นมนุษย์ พอตายจากโลกนี้ไปกลับไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย ก็จะเวียนมาเป็นเทวดาอินทร์พรหมอีกไม่รู้จะใช้เวลาอีกกี่ หมื่นกี่แสนชาติ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้ เพราะฉะนั้น ในภูมิเหล่านี้มาเคยได้กล่าวแล้วว่าภูมิมนุษย์เป็นภูมิที่ดีที่สุด เพราะมันเป็น center เป็นศูนย์กลางที่เราจะเลือกไปทางสุคติภูมิหรือทุคติภูมิไปอบายภูมิหรือเป็นอริยภูมิเนี่ยอยู่ที่ความเป็นมนุษย์ เพราะนั้นเทวดาอินทร์พรหมที่เขาหมดบุญแล้วนี่เขาได้ปรารถนาเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ได้ปรารถนาไปเป็นอินทร์เป็นพรหมต่อไปอีก เพราะว่าในภูมิมนุษย์เท่านั้นที่จะเข้าถึงสัจจะอันสูงสุดหรือโลกุตตรธรรมของพระพุทธเจ้าได้เขาจึงปรารถนามาเกิด เพราะการอยู่ สุขที่สุดมันก็เอียน อยู่เดือดร้อนที่สุดมันก็หน่ายเบื่อแต่ก็หนีไม่ได้ เพราะเราสร้างเหตุปัจจัยมาแบบนั้น นั่นพอเราเข้าสู่ความเป็นมนุษย์หมายถึงว่าเป็น ผู้ที่มีทางเลือกนะ คำว่ามนุษย์ในที่นี้หมายถึงว่าได้ทั้งกายทั้งใจนะแต่ส่วนใหญ่มนุษย์ได้มาแต่กาย ซึ่งเราไม่เรียกว่ามนุษย์นะเราเรียกว่าคน แต่ว่าเราได้ทั้งกายทั้งใจมาเป็นมนุษย์มนุษย์มาจากว่าผู้มีใจสูง ผู้มีใจสูงการที่รู้จักพัฒนาจิตให้สูงขึ้นนั้นความเป็นมนุษย์อยู่ตรงนั้น แต่หากได้แต่กายเราก็จะเห็นว่าเกิดมาเยอะแยะบางทีเราต้อง control birth control มันก็ยังเกิดมาอยู่ดี การได้เป็นมนุษย์ทางกายไม่ได้ไม่ได้บอกความเป็นมนุษย์นะ บอกความเป็นอบายภูมิก็ได้สุคติภูมิก็ได้ ดังนั้นเองเมื่อเราเกิดมาพร้อมอย่างนี้แล้วมี การสามสิบสองครบมีจิต ที่สติสัมยาครบเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษแล้วเพราะบางคนที่เกิดมาอาการสามสิบสองไม่ครบ จิต วิญญาณไม่ครบมาจิตผิดปกติบกพร่องวิกลจริตอะไรพวกนี้ก็มีมากมาย ดังนั้นเองในจุดนี้เอามาผมได้เห็นจุดนี้แล้วถึงอยู่ไม่ได้ เมื่อเรารู้สิ่งนี้แล้วเนี่ยต้องการที่จะบอกสิ่งนี้กับคนที่ดีๆทั้งหลาย แต่คนไม่ดีทั้งหลายก็บอกแต่เขาจะหลุดเข้ามาสู่ขอบข่ายคนดีหรือไม่นี่ก็มีน้อย แต่คนดีๆทั้งหลายที่มีภูมิจิตเป็นพรหมเป็นอินทร์เป็นพรหมเป็นเทวดามาก็รับได้เยอะนะ ความเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อันนั้นเองก็จึงไม่อยากจะให้ พลาดและเสียประโยชน์ แต่เหตุการณ์ต่างๆในชีวิต ประจำวันนี่แหละมันจะพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งของเรา ว่าเราถูกเหตุการณ์ชักจูงไปได้มากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่อำนาจของ สัญชาตญาณและปัญญาญาณจะทำหน้าที่ตรงนั้น ถ้าหากว่าเรา อำนาจสัญชาตญาณของเรายังสูงอยู่ เมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนไปแล้วก็ใจเราก็เปลี่ยนไปตาม นะ แต่ถ้าหากอำนาจของสติปัญญาหรือวิปัสสนาญาณสูงอยู่จิตจะไม่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์แต่จะใช้สถานการณ์ให้เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาตัวเองนะ แต่จะไม่ให้ใจไหลไปตามสถานการณ์ที่ทำให้จิตใจของเราไหลไปด้วย ซึ่งตรงนี้สำคัญ เอามานึกถึง สภาพเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำ ขนาดใหญ่เนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนเมื่อเทคโนโลยีนี้ไม่เกิดเนี่ย เม็ดฝนทุกเม็ดเนี่ยจะไหลลงสู่ทะเลหมดซึ่งใช้ประโยชน์ได้น้อยมาก แต่หลังจากเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นนักวิทยาศาสตร์ได้สร้างเขื่อนขนาดใหญ่ขึ้นมา ได้รวบรวมเม็ดฝน น้ำทุกหยดไว้ในที่ต้องการ ประโยชน์มหาศาล พอใช้เป็นไฟฟ้าก็ได้ใช้เป็นการเกษตรก็ได้ใช้เป็นการประมงก็ได้ใช้เป็นการเกษตรได้ทั่วไปหมดเลยนะ แล้วสามารถแก้ไข ฤดูกาลไม่ให้น้ำท่วมไม่ให้ฝนแรงได้ ชั้นใดก็ดี สิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ละครั้งมันเหมือนเม็ดฝนที่ตกมาสู่ใจเรา เม็ดฝนทางตาเรียกว่ารูปเม็ดฝนทางหูเรียกว่าเสียง เม็ดฝนทางจมูกเรียกว่ากลิ่นเม็ดฝนทางลิ้นเรียกว่ารสเม็ดฝนทางกายเรียกว่าสัมผัสเม็ดฝนทางจิตเรียกว่าอารมณ์มันตกมากระทบเราแทบตลอดเวลา แต่ว่าเราได้เก็บ กักมันหรือไม่นี่อันนี้คือสิ่งที่ ถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์คือเป็นนักพุทธศาสตร์นักวิปัสสนาแล้วเราจะสร้างเขื่อนขึ้นมา ถ้าสร้างเขื่อนเล็กๆเราก็ได้อ่างเล็กๆสร้างเขื่อนกลางเล็กอ่างกลางๆแต่สร้างเขื่อนขนาดใหญ่เราก็ได้พลังมหาศาล น้ำที่รวมกันเหนือเขื่อนกลายเป็นพลังงานอันสูงชั้นใด นะการสร้างเขื่อนคือหมายถึงสร้าง สติสัมปชัญญะ สติเตสังนิวรณัง สติเป็นเขื่อนกั้น สิ่งรั่วไหลทั้งหลายทั้งปวงนะ นะทีนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆสติเป็นเสมือนเขื่อนกั้นและการสร้างเขื่อนก็มีความซับซ้อนหลายอย่างต้องมีฐานรากมีการคำนึงคำนวณตามหลักของ วิศวกรรม ชั้นใดก็ดีการสร้าง สติสมาธิปัญญาพระพุทธเจ้าท่านเป็นวิศวกรที่ คนแรกที่ได้มาสร้างเขื่อนอันนี้แล้วก็ส่งทอดมาสู่เรา สองพัน กว่าปีก็ยัง ใช้ได้อยู่ นั่นเรามาปฏิบัติธรรมคือเรามาสร้างเขื่อน เพื่อไม่ให้สิ่งที่มากระทบของเราเนี่ยไหลเป็นกระแสแห่งราคะตัณหา กระแสแห่งความโลภความหลงเป็นกระแสที่ท่วมบ่าท่วมในบางครั้งเหมือนฝนตกที่เราไม่มีเขื่อน นะเพราะนั้นเราก็ต้องบรรจงสร้างอย่างดี ไม่ใช่สร้างแบบลวกๆถ้าสร้างแบบลวกๆวันหนึ่งเขื่อนมันแตกมันขาดขึ้นมาอันตรายก็เกิดขึ้น วิปัสสนาก็เหมือนกันเราก็บรรจงสร้าง ด้วยการมานั่งทำอย่างนี้คือการมาสร้างเขื่อน เพื่อที่จะให้การกระทบทั้งหมดไม่ให้มันไหล ไม่ให้จิตใจของเราไหลไปเองแต่ส่วนใหญ่แล้วเราไหลไปกับกระแสเหมือนเขื่อนแตกเวลามีอะไรมากระทบ แล้วเราก็จะได้รับอันตรายมากมายคือความทุกข์ที่เราเห็นทุกวันนะเพราะเราเรียกว่ากระแส ผู้ที่ทวนกระแสได้เบื้องต้นที่สุดเนี่ย ก็คือผู้ที่ได้รู้จักชีวิตของตัวเอง ท่านใช้คำว่าโสตะนี่แปลว่ากระแส พอผู้ที่ทวนกระแสได้ก็เรียกโสตาปันนะคือโสดาบันคำว่าโสดาบันแปลผู้ทวนกระแสใจของตัวเองเป็นแล้ว นะผู้เข้าถึงกระแส เบื้องต้น โสตะเท่านั้นแปลว่ากระแส ทีนี้จิตของเราเนี่ยถ้าหากว่าเรา <coughs> ไม่ดึงมาอยู่กระแสปัจจุบันเนี่ยเราก็จะไหลไปสู่กระแสอดีตอนาคต และกระแสอดีตอนาคตนั่นเองมันสร้างกระแสแห่งความโลภความโกรธความหลงอย่างมหาศาล ความโลภเปรียบเสมือน น้ำความโกรธเปรียบเสมือนไฟความหลงเปรียบเสมือน ฤดูกาลและดินฟ้าอากาศมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเพราะสามกระแสนี้ ทีนี้กระแสน้ำเนี่ยถ้าเรา มีสติสกัดกั้นความโลภหรือราคะเนี่ยเป็นเหมือนกระแสน้ำรวบรวมถ้ามีสติคอยสกัดกั้นและใช้อย่างรู้คุณค่าเนี่ย ตัวกระแส ราคะหรือความโลภกลายเป็นพลังแห่งปัญญา เหมือนเราติดตั้งเขื่อนแล้วติดตั้งเครื่อง generator เพื่อผลิตกระแสน้ำให้เป็นกระแสไฟฟ้า แล้วไฟฟ้าที่ออกไป ก็จะเป็นประโยชน์มหาศาล กระแสแห่งโทสะ กระแสแห่งการปั่นการหมุนของน้ำที่ปล่อยลงไปอย่างถูกทิศถูกทางมันไปทำให้เกิดพลังงาน กระแสของโมหะที่ไปอย่างถูกทิศทาง เหมือนกับไปทำ generator แล้วส่งให้เกิดเป็นพลังของปัญญา นั่นเหมือนกระแสไฟที่ถูกจ่ายไปตาม สถานที่ต่างๆยังถูกเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเองมันก็กลายเป็นกระแสของสติสมาธิปัญญาคือกระแสของศีลสมาธิปัญญา ราคะและโลภะที่ถูกเปลี่ยนแปลงอย่างถูกระบบเป็นกระแสของศีล โทสะที่ถูกเปลี่ยนแปลงอย่างถูกระบบเป็นกระแสของสมาธิ โมหะที่ถูกเปลี่ยนกระแสอย่างถูกระบบเป็นกระแสแห่งปัญญาเพราะนั้นศีลสมาธิปัญญาก็มาจากกระแสที่ถูกระบบและถูกต้องของความโลภความโกรธความหลงนั่นเอง แต่ถ้าเราไม่มี ความรู้ของพระพุทธเจ้ามาศึกษามาเข้าใจแล้วนี้ เราก็ไม่สามารถจะแปลกระแสนี้ที่เป็น ลบให้เป็นบวกได้มันก็จะเป็นเครื่องหมุนเครื่องปั่นท่วมทับเราไปตลอดภพตลอดชาติตลอดกาลตายแล้วตายอีกเกิดแล้วเกิดอีก พระพุทธเจ้าท่านเปรียบว่าคนที่ตายแล้วตายอีกถ้านับเป็นภูเขาก็กระดูกเนี่ยเป็นภูเขาเหล่ากา ที่เราเดินไปทุกหนทุกแห่งในในโลกนี้ไม่มีที่ใดที่ไม่เป็นที่ตายของเรามาในอดีตท่านว่า แล้วความทุกข์ ทนหม่นเศร้าที่เราได้รับแต่ละภพแต่ละชาติถ้ารวบรวมแล้วเนี่ยน้ำตาของเราเนี่ยมันบอกมันมากกว่าน้ำในคลองในห้วย น่ากลัวขนาดนั้น แต่เราก็ไม่ไม่ได้ซึ้งกับ <coughs> คำกล่าวอย่างนี้เท่าไหร่ <coughs> เพราะเรายังไม่เกิดดวงตาผู้ที่จะเกิดดวงตาเห็นกระแสเหล่านี้นับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงตรัสประกันว่าบุคคลที่ได้เป็นพระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยจะไม่ไปเกิดในอบายภูมิจะจะไม่ตกนรกเกิดเป็นเปรตสุรกายเดรัจฉานอีกเด็ดขาด เพราะเห็นกระแสแล้วเขาจะไม่ไหลตาม และถ้าหากว่ามี ความเพียรมีสติปัญญาสามารถก็พัฒนากระแสนี้ให้สูงขึ้นไปอีก นะไปเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่เหนือกระแสคือความเป็นพระอรหันต์ นั่นเองเราจึงประมาทไม่ได้ชีวิตของเรานี่มีคุณค่าเราจะเห็นคนคุณค่าของชีวิตนี้อย่างลึกซึ้งใช้มาได้ทุกเม็ดนี่ นับแต่เราได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นต้นไป ถ้าเรายังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันเราก็ใช้ชีวิตนี้อย่างสุรุ่ยสุร่ายเหมือนเดิมหมดแหละ แล้วก็ค่านิยมส่วนนี้มันก็เป็นค่านิยม ของคนส่วนใหญ่ เราไม่มาปฏิบัติไม่ทำวิปัสสนาก็ไม่เห็นมันจะทุกข์ร้อนอะไรไม่เห็นจะลำบากอะไรเราก็จะคิดไปอย่างนี้ แล้วก็มีทุกอย่างไม่เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรอันนี้เราก็จะคิดไปอย่างนี้ แต่ถ้าหากเราเป็นพระโสดาบันหรือได้ดวงตาเห็นธรรมเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของจิตระดับฐานรากตลอดเวลา ว่ากายที่มันเปลี่ยนแปลงมันเคยเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุขบ้างไหม จิตใจที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยอำนาจของสัญชาตญาณมันเคยเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสงบบ้างไหม ไม่มีนะ นั่นเองในจุดนี้คนที่ดวงตาเห็นธรรมหมายถึงว่าคนที่มีปัญญาญาณระดับหนึ่งที่ได้พัฒนามา และปัญญาญาณอันนี้ก็ยังได้กล่าวมาตลอดว่าก็คือการพัฒนาตัวรู้ให้เกิดขึ้นที่เป็นต้นกำเนิดของปัญญาญาณ ระหว่างพัฒนาตัว ไม่รู้เนี่ยคือตัวอวิชชาให้เป็นตัววิชาขึ้นมาซึ่งเราได้กล่าวกันต่อกันมาหลายวัน แต่ตัวรู้ตัวนี้จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเรามี ขันติความอดทน มีศรัทธา มีวิริยะความเพียร มีสติสมาธิปัญญามันจะเพิ่มจำนวน มากขึ้นเรื่อยๆถูกแปลงเพราะฉะนั้นโครงสร้างหลักของการพัฒนาก็คืออินทรีย์ห้าหรือพละห้านี่เอง คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาถูกพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นเองการที่เราได้มา พบกันเนี่ยแค่สิบวันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ยาวนานเลยเมื่อเปรียบเทียบกับหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวัน สิบวันนั้นน้อยมาก เพราะนั้นเราก็ต้องมาแพลน ว่าเราจะใช้เวลาสิบวันให้เต็มไปด้วยประโยชน์สูงประหยัดสุขได้อย่างไร นะ เพราะนั้นเองการปฏิบัติมันไม่มีการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดแต่การปฏิบัติต้องเป็นชีวิตเป็นชีวิตจิตใจถ้าเราจะต้องการที่จะเป็นผู้สร้างเขื่อนแห่ง ชีวิตจริงๆนะมันจะต้องมีกฎกติกาของมันไม่ใช่ยังไงก็ได้เพราะนั้นระบบวัดวาอารามระบบนักบวชนี่แทบจะใช้ไม่ได้เลยถ้าพูดเป้าหมายนี้ เป็นเครื่องตอกย้ำซ้ำเติมให้เรื่องเหล่านี้เลือนหายไปก็เยอะอย่างที่เราเห็น เพราะนั้นมันก็เป็นอย่างนี้แล้วแล้วแล้วปีแล้วปีเล่าเนี่ย เพราะนั้นสมัยก่อนที่หลวงพ่อพุทธทาสได้รับนิมนต์มาบรรยายเรื่องนี้ที่กรุงเทพคนทั้งหลายต่อต้านท่าน ท่านบอกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นสมมุติเป็นภูเขาบดบัง พุทธธรรม คนก็ ตระหนกตกตื่นกัน คือเขาไม่เข้าใจ อันนั้นเป็นคำที่ถูกต้องที่สุดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่สมมุติเนี่ย มันไปบังปรมัตถ์นะเราก็ไปติดยึดตัวนั้น อันนั้นก็จึงอยากจะให้ เราทั้งหลายเนี่ยได้ศึกษาในจุดนี้ ทุกครั้งที่มามีโอกาสได้พูดถึงเรื่องสัจธรรมแล้วเนี่ยมาจะพูดให้หมดเปลือกเพราะอะไรเราอาจจะตายวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่รู้เราอาจจะมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ก็ได้ แต่คนที่ได้ยินได้ฟังแล้วบางคนมีสติปัญญาดี มีภพมีภูมิชาติมาดีมีสติมีบุญบารมีได้สั่งสมมาดีเขาอาจจะรับได้ไปขยายต่อนะ นั่นเองจึงไม่อยากจะให้ประมาทเพราะนั้นช่วง ของ สามวันที่เหลือก็เป็นวันสำคัญ นะ ถ้าสมมติว่าเราไม่พัฒนาวันสามวันที่เหลือให้ดีเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำมาเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะสลายหายไปอย่าง รวดเร็วนะแต่ถ้าเราพัฒนาต่อให้ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสามวันที่มีประโยชน์มหาศาล แต่ที่นี้เพื่อที่จะเอื้อได้ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งสมมุติปรมัตถ์ เราก็ควรจะแบ่งกันคนละครึ่ง อย่างเจ็ดวันที่เราทำมาเราทำเต็มที่ ตามเจตนาของ ผู้เป็นเจ้าภาพ ที่ได้สั่งสม กำลัง ทรัพย์กำลังสติปัญญามาครึ่งค่อนชีวิตเนี่ยเราปรารถนาจะให้เกิดจุดนี้ขึ้นมาเมื่อจุดนี้มาถึงแล้วถ้าเราไม่ทำให้ดีที่สุด ความปรารถนาของเรามันก็ไม่สำเร็จนะ เพราะฉะนั้นเองในสมัยก่อนมีผู้ที่มีอันจะกินอย่างอนาถกบิณฑกะเศรษฐีนางวิสาขาพระเจ้าพิมพิสารเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้เข้าสนับสนุนการทำงานของพระพุทธเจ้าทำให้พุทธศาสนายังแผ่ขยายมาถึงเรารุ่นรุ่นต่อมาก็มีพระเจ้าอโศกมี ใครต่อใครที่เห็นธรรมแล้วนี่ก็ได้เสียสละทรัพย์สมบัติเพื่อที่จะพัฒนา คำสอนที่ถูกต้องให้ส่งทอดให้แก่ เพื่อนมนุษยชาติแต่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นไม่มีเศรษฐีไม่มีผู้มีอันจะกินคนนี้เข้ามาสนับสนุนการหมุนกงล้อธรรมจักรของท่านก็ไม่ได้หมุนมาถึงปัจจุบันนี้อันนี้คือความสำคัญ นะแต่ท่านเหล่านั้นล้วนแต่ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วทั้งนั้นท่านถึงเห็นประโยชน์ของ สัจธรรมนะเพราะมนุษย์ของเราประกอบด้วยสองส่วนคือกายกับใจ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ได้ประโยชน์ส่วนเดียวคือได้ประโยชน์ในส่วนกายหรือวัตถุเท่านั้น แต่ในส่วนใจคือส่วนนามเราทิ้งไปเลย ถ้าเปรียบเสมือนภายนอกในส่วนที่เป็นรูปก็เหมือนโลกใบนี้ในส่วนที่เป็นนามก็เหมือนจักรวาล มันใหญ่กว้างขวางกว่ากันมหาศาล เราจะรู้แค่โลกนี้แต่ไม่รู้เรื่องของจักรวาลเลยมันก็ เสียประโยชน์เราจะรู้แต่เรื่องกายการทำมาหากินเป็นไงจะทำให้ทรัพย์สินสมบัติเกิดขึ้นยังไงรู้เหตุของความจนความรวยทางด้านร่างกายได้ แต่เราไม่รู้สาเหตุของความรวยความจนทางด้านจิตใจ ไม่รู้สาเหตุของความสุขความทุกข์ทางด้านจิตใจ เราก็อาจจะไม่ถึงครึ่งของประโยชน์ที่เราจะได้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเองจึงไม่อยากจะให้ประมาทหลังจากอามารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยอามาไม่เคยหยุดหย่อนในการเผยแพร่ตั้งแต่ปี สามสิบเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็จะทำต่อไปนะ ไม่ว่าไกลที่ไหนก็ตามแต่ขอให้คนนั้นมีศรัทธา ที่จะฟังเรื่องนี้ได้มีปัญญาที่จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ก็พอใจแม้แต่เป็นคนคนเดียวก็พอ แต่ถ้าหากว่ามีคนมานิยมมากมายเป็นร้อยเป็นพันถ้าคนเหล่านั้นไม่มีศรัทธาไม่มีปัญญาอามาก็ไม่ไปเสียเวลาด้วยนะเพราะตัวศรัทธาตัวปัญญานั้นเป็น หลักของความเป็นมนุษย์ บางคนมีศรัทธาผิดมีปัญญาผิดเราก็ไม่เสียเวลาด้วยเป็นอันตรายต่อเราด้วยซ้ำไป ถ้ามีศรัทธามีปัญญาผิดนะ ดังนั้นเราต้องไปทบทวนให้ดีนะการที่เรามาพบกันอย่างนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญและไม่ใช่เป็นเรื่องมันจะต้องมีที่ไปที่มามีเหตุมีผลมีบุญกุศลที่ได้สร้างสรรค์มา ดังนั้นเองในวันนี้อามาสมมุติว่าให้เป็นวัน Supreme Silent Day ก็คือเป็นวันเงียบที่สุด จะทำอะไรก็ตามที่ไม่ต้องพูดกันแต่ใช้ในการเคลื่อนไหวใช้สายตา ใช้อ่านอาการของกันและกัน ต้องรู้ว่าทำได้ไหมนะเราทดต้องทดสอบความสามารถของเราเองแล้วมีความสามารถแค่ไหนเพราะหลังจากที่เราได้ตอบสนอง เรื่องการพูดทางสมมติทางโลกมาเท่ากับชีวิตของเรานะ ห้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ แต่ถ้าเรามาศึกษาเรื่องนี้สักวันเนี่ยมาว่าคงไม่ถึงกับสลบสลาย ใช่ไหม น่าศึกษา นะลองดู และในอีกสามวันที่เหลือวันพรุ่งนี้ เราจะแบ่งคนละครึ่ง เช้าถึง ก่อนเพลเราจะปฏิบัติร่วมกันอย่างนี้ หลังจากเพลไปแล้วเราไปตอบสนองศรัทธาที่ท่านเจ้าภาพต้องการ จะพาไปฉันอาหารร้านไหนก็ไป หลังจากนั้น ก็อาจจะไปจาริกธุดงค์ตามความต้องการของท่านเจ้าภาพ ถ้าไปด้วยการธรรมจาริกไม่ได้ไปเป็นลักษณะกิเลสจาริกนะ ธรรมจาริกคือ เพียงแต่เปลี่ยนสถานที่การปฏิบัติก็เหมือนเดิมเฝ้าสังเกตโลกภายนอกเป็นยังไง ในสถานที่ไหนที่เหมาะสมควรเราก็นั่งปฏิบัติแล้วนั่งสนทนาธรรมกัน ใน ครึ่งวันหลังเพลแล้วค่อยไป พอสมควรแก่เวลาแล้วก็กลับมาปฏิบัติต่อ ในวันต่อไปเราอาจจะไปร้านอาหารอีกร้านหนึ่งแล้ว เราปฏิบัติที่นี่อีกครึ่งวันแล้วอีกครึ่งวันหลังจากฉันอาหารเสร็จ ช่วงวันพรุ่งนี้อาจจะไปทางน้ำ เมื่อรืนนี้อาจจะไปทาง ภูเขา และเมื่อเรื่องวันมีอีกเวลาอีกวันก็อาจจะไปทางตามบ้านตามเมือง ตามเพื่อสนองศรัทธาของท่านเจ้าภาพ แต่ในใจของหลวงพ่อแล้วก็ไม่อยากจะไปไหนแต่เพื่อ สนองศรัทธาในตรงนั้น เราก็ทำได้แต่ว่าเราก็ไปอย่างมีประโยชน์มีสาระไม่ใช่ไปปล่อยผีแต่ว่าไปพัฒนาภูมิธรรมภูมิปัญญาให้เกิดขึ้นนะ เพราะในช่วงเช้านี้ขออนุโมทนาที่เราได้ตั้งใจทำกันมาตั้งแต่ เช้าจนถึงช่วงนี้ เราก็จะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ทุกทุกเม็ดที่เรามีชีวิตอยู่ที่นี่เพราะความไม่แน่นอนให้เกิดขึ้นชีวิตตลอดเวลาเราค่อยสังเกตศึกษาไปเรื่อยๆว่าที่เราศึกษามาได้ประโยชน์แค่ไหนมันก็จะบอกเราในวันนี้นะ ก็ขอให้คนตั้งใจนี้จง สามารถทำวันนี้ให้สำเร็จประโยชน์สูงสุดด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด